สวัสดีปีใหม่นะคะทุกๆคน Happy New Year สิ่งไม่ดีนะคะก็ทิ้งไว้กับปีที่แล้วนะคะแต่ปีนี้จุนจีจุนจี จะมามอบความสดใสให้กับเพื่อนๆ Pet Lover by Jerhigh นะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีใหม่ปีนี้นะคะจุนจีขออวยพรให้เพื่อนๆ Pet Lover by Jerhigh ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงรวมถึงสัตว์เลี้ยงของทุกคนด้วยนะคะแล้วก็ปีเสือปีนี้นะคะ ขอให้ทุกคนนะคะแข็งแรงดุดันนะคะเข้มแข็งตลอดปีตลอดไปเลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะจุนจีก็มากับเจ้าตังตุงเป็นสุนัขนะคะสายพันธุ์ชิวาว่าผสมกับ French Bulldog แล้ววันนี้นะคะจันจีจะพาเพื่อนๆนะคะไปชมสวนฮอกไกโด Flower Park นะคะที่อยู่ใน Khaoyai นี่เองเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะว่าจะสวยน่ารักเหมือนจีขนาดไหน ตังตุง มานี่เร็ว โอเค ที่ตังตุงเชื่อฟังขนาดนี้นะคะเพราะว่าเราใช้ Jerhigh Morning Time Stick นะคะมีส่วนผสมของเทอร์พีนนะคะมีกลิ่นอโรมาหอมมากๆนะคะช่วยในเรื่องของ Energy และ Metabolism ด้วยค่ะแล้วเขานะคะมีส่วนผสมของ superfood เยอะมากๆเลยนะคะ ตังตุงชอบมากอาตังตุงอีกหน่อยนึงลูก อืม ยำยำยำ ที่ฮอกไกโด Flower Park นะคะ ตอนนี้จะมีดอกไม้มากมายสวยงามนะคะ ที่ออกมาบานสะพรั่งแบบนี้นะคะ ให้ผู้หญิงหนุ่มๆคู่รักต่างๆนะคะมาถ่ายรูปสวยๆกันนะคะ อย่างที่เห็นนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงเช้าคนมากันเยอะมากๆ และอากาศดีมากๆเลยนะคะ สามารถมาถ่ายรูปกันนะคะ ถ้าเหนื่อยๆนะคะ ก็ไปทานขนมของหวานเครื่องดื่มต่างๆ ตรงคาเฟ่บริเวณนั้นได้นะคะ ไฮไลท์ของเขาก็คือไดฟุกุสตรอเบอรี่อร่อยมากๆเลยนะคะ และอย่างที่เห็นนะคะ ตังตุงก็มาด้วยนะคะ ที่นี่เป็น pet friendly ค่ะ สามารถพาสัตว์เลี้ยงมาได้ แต่อย่างที่บอกนะคะ เน้นย้ำกันตลอดนะคะ ต้องเอาสายจูง หรือว่ารถเข็นนะคะ สามารถเข็นรอบนอกได้นะคะ หรือว่าเอาที่เก็บอึแพมเพิร์สมาให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อความสะดวกสบายและก็สะอาดด้วยนะคะ เจนจิจะพาทุกคนนะคะไปคาเฟ่ซึ่งเป็นคาเฟ่ที่เป็น pet friendly นะคะ ใครที่มา Khaoyai เนี่ยสามารถพาสุนัขหรือว่าน้องแมวน้องสัตว์เลี้ยงอะไรมาก็ได้นะคะ หรือเปล่าต้องไปถามแต่ละร้านดูก่อน ตอนนี้นะคะเจนจิอยู่ที่ Top Lofty นั่นเองไปดูกันว่าพนักงานต้อนรับของที่นี่จะเป็นสุนัขหรือแมวนะคะ ไปกันเลยค่ะ โอ้ Top Lofty เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยว่าไงลูก เฮ้ยว่าไงลูก หนูไปหาเจ้าของดีกว่า ใครคือเจ้าของหนูอ่ะ Excuse me นะคะ นี่เป็นหมาของใครคะ ของพี่หรือเปล่าคะ เออเอ๊ะเจ้าของบริษัท บริษัทอะไรคะ
ไม่รู้ ต้องการต้องการคุยอะไรกับใคร
ไปหาเจ้าของดีกว่าค่ะ ขอโทษทีค่ะ
ฉันนี่แหละเจ้าของบริษัท
ขอโทษนะคะ นี่เจ้าของหมาหรือประธานบริษัทคะ เจ้าของหมาค่ะ เอาไปเลยค่ะ ชื่ออะไรคะน้องหมาชื่อ
น้อง อันนี้ชื่อน้องมิสค่ะ แล้วก็น้องแมว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
โอัเคมาแนะนำตัวกันอีกรอบดีกว่าค่ะ
บ
ชื่อไมค์นะคะ
ค่ะคุณไมค์ค่ะ
ผมชื่อท็อปนะครับ
ค่ะ ชื่อท็อปนะคะ เป็นเจ้าของร้าน นี่เลยนะคะ Top Lofty นั่นเองค่ะ ซึ่งที่นี่เป็น Pet Friendly ด้วย
ใช่แล้วค่ะ
อ่าจุดเริ่มต้นของที่นี่เกิดขึ้นมาได้ยังไงคะ
จริงๆเป็นคนชอบอะไรแบบสไตล์แบบพวกกาแฟขนมอย่างเงี้ยครับใช่เราสองคนทั้งคู่ก็เลยเหมือนแบบแผนที่จะแบบมาทำธุรกิจด้านนี้ครับ
อ่ะพูดถึงเจ้าสองตัวนี้ดีกว่านะคะ อุ้ยฉลาดจังเลย แล้วสองตัวนี้คือได้มายังไงคะ
ตัวเนี้ยได้มาจากเจ้าของเก่าเขาเป็นตัวเขาเป็นผู้คุมราชทัณฑ์นะอ่าใช่ฮะ
อ๋อตัวนี้ได้มาก่อน
ครับ
อ่ะแล้วเป็นไงคะ
แล้วตัวเนี้ยครับคือเหมือนพ่อผมอะเขาเป็นหมอแล้วเขารู้จักกับพยาบาลทีนี้พยาบาลคนเนี้ยเขามีแฟนเป็นตำรวจนะฮะเขาก็เลี้ยงตัวนี้มาแล้วตัวเนี้ยไอตัวน้อยอะครับคือแม่เขาได้แชมป์
ตัวนี้
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็เลยแบบเออก็เลยลองอ่ะรับมาอีกตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
โอ้ให้เขาเป็นเพื่อนกัน
ให้เขาเป็นเพื่อนกันจะได้ไม่งั้น
เพราะว่าเป็นสุนัขเด็กอะหนูไม่รู้จะเล่นกับใคร
ใช่ครับ
แล้วเป็นไงคะวิธีการเลี้ยงดูของเราเราดูแลทั้งสองตัวนี้ยังไงบ้าง
ก็ต้องให้เขาออกกำลังกายเยอะๆครับ
ค่ะ
อย่างถ้าอย่างตัวเนี้ยครับแล้วแต่แล้วแต่ตัวนะฮะถ้าตัวเนี้ยตัวนี้เขาไม่ค่อย active มากอะเขาก็จะนั่งนั่งนอนนอนได้
นั่งนั่งนอนนอน
ใช่ฮะแต่ตัวเนี้ยจะ active มากถ้าแบบไม่พาไปวิ่งหรือไม่พาไปออกกำลังกายเขาจะทำลายข้าวของ
อ่า
ก็ต้องแบบเอาให้เขาออกพลังให้หมดเลยฮะแล้วจะน่ารักแต่ตัวที่ดื้อเนี่ยกลับเป็นตัวที่เชื่อง
ค่ะ เชื่องแล้วก็ฝึกง่าย
ใช่ครับ
แมวมันสามารถออกคำสั่งได้หรือยังคะ
พื้นฐานครับเขาสามเดือนกว่า
สามเดือนกว่าทำได้แน่นอนเพราะ
ซ้อมมาตั้งนานจะพังวันนี้ไหม คิว
เชื่อนะคะ
Yes, good girl
เอ้ย
เอา
เอ้ย
แรมเดินนะ Heel sit down
เฮ้ย
Yes, good girl
ท่าทางดีนะคะ
Sit spin and heel heel คือยังไง sit down yes ตัวนี้มันก็จะได้ประมาณเนี้ยครับ
เราสัมภาษณ์น้องหมากันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราไปดูรอบๆร้านดีกว่าเพราะที่นี่ตกแต่งสวยงามมากๆไปแล้วลูก คุณจีชอบแบบคั่วเข้มแบบหอมๆแบบกลิ่น nutty หน่อยมีในในร้านไหมคะ
อ๋อตัวโคลอมเบียกับโกเตมาลาครับอืมใช่ครับแล้วตอนนี้เป็นคั่วเข้มแบบ
อ่า
nutty หน่อยใช่ครับ
อ๋อ nutty หน่อยอ๋อเดี๋ยวต้องสั่งซะหน่อย
ได้ครับ
ในร้านนะคะก็จะเป็นเหมือนเครื่องดื่มนะคะ แล้วก็ของทานเล่นเนอะมีอาหารหลักด้วย นอกจากจะมีอาหารเครื่องดื่มต่างๆแล้วนะคะ ยังมีมุมแบบว่าสำหรับสุนัขสัตว์เลี้ยงด้วยมีอะไรบ้างคะมี
ถูกต้องค่ะเพราะของเรา อันนี้ hair coat ค่ะบำรุงขนน้องใช่
ค่ะมีแชมพู อุ้ย
อืม
กลิ่นน่ารักค่ะ
หอม
วันนี้ก็เต็มอิ่มมากๆ จัดเต็มให้จิจนโอ้ยอิ่มแป้เลยนะคะ แล้วก็จัดให้ทีมงาน โอ้ยนอนพุงกางกันไปหมดแล้วค่ะ ฝากร้านเลยค่ะ
ได้ค่ะ ก็ฝากร้าน Top Lofty Cafe ด้วยนะคะ อยู่เขาใหญ่กมแปดนะคะ จุดสังเกตง่ายๆก็คือตรงข้ามกับปั๊มปตทจะเยื้องกันประมาณ สามร้อย เมตรค่ะ
วันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะทั้งสองคนนะคะ
ได้ค่ะ ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะลูก
หลับแล้ว
Jerhigh Meat as Meals ทำไมอาหารมีประโยชน์จะอร่อยไม่ได้ เฮียย่ารู้ อาหารที่มีประโยชน์ ต้องไม่ใช้ผลพลอยได้จากสัตว์ ใช้แต่เนื้อเน้นๆ เนื้อเน้นๆ เม็ดนุ่ม มีประโยชน์และอร่อย ให้ทุกมื้อมีแต่เนื้อเน้นๆ Jerhigh Meat as Meals สุนัขไม่กิน ยินดีคืนเงิน
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยจิมาที่นี่ได้ยังไงเนี่ยเฮ้ย และที่นี่นะคะก็เป็นคาเฟ่อีกที่หนึ่งนะคะ ซึ่งเป็น Pet Friendly ด้วยค่ะ ชื่อว่า Fairy Scone House นั่นเองค่ะ ที่นี่นะคะ เป็นที่ที่แรกในเขาใหญ่เลยนะคะ ที่ทำสโคนโฮมเมดด้วยค่ะ และที่นี่นะคะ พนักงานต้อนรับของเขา เป็นน้องแมว โอเค เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในดีกว่านะคะว่าน้องแมวจะน่ารักขนาดไหนหรือว่าสโคนจะอร่อยขนาดไหน Follow me. Bye. Golden. และตอนนี้นะคะจินจิก็อยู่กับคุณ
อุ้ม
คุณอุ้มนะคะทำหน้าที่อะไรที่นี่เอ่ย
เป็น senior barista ของที่นี่ค่ะ
ซึ่งที่นี่บอกเลยว่าเป็นที่ที่ทำสโคน homemade ที่แรกในเขาใหญ่ด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วร้านก็ตกแต่งน่ารักมาก ๆ เลยค่ะ แต่ที่มหัศจรรย์ <laughs> เป็น pet friendly ด้วยค่ะ ซึ่งมีแมวจรอยู่กี่ตัวคะ
ทั้งหมด เก้า ตัวค่ะ
มีอยู่ เก้า ตัวอ่ะพูดถึงคนที่ขี้บ่นที่สุดตอนนี้ดีกว่า
อ่าเจ้าช็อกชิปค่ะ
ชอบชี
อ่าช็อกชิปค่ะ เป็นหัวหน้าแก๊งของที่นี่เป็นพี่คนโตเลย
หนูอย่าจิกลูก อย่าจิกค่ะ รู้ว่าแบบ คือแมวจรก็เขาอาจจะแบบรู้รู้วิธีการเคี้ยวหงุบงับมากกว่าอาจจะเรียอาจจะไม่ถนัด
ใช่ค่ะ
สังเกตได้จาก packaging ดู <laughs> ฟึมพัมแต่เขาชอบนะ อร่อย อ่ะ ตัวนี้ชื่ออะไรนะคะ อีกรอบหนึ่ง
ช็อกชิปค่ะ
ช็อกชีฟก็อยู่ที่ร้านนี้มานานแล้วนะคะเป็น senior ประจำร้านเลย่ชื่ออะไรบ้างคะที่ร้าน
นานแล้วค่ะ ใช อ่าถ้าเก็บมาเลี้ยงจริงๆเราก็จะมีเป็นสองตัวคือเจ้าเสือกับตัวเจ้าแมรี่ค่ะ
เสือ แมรี่
ค่ะแล้วพอเจ้าเสือนี่ก็คือเขาก็ทำหมันไม่ทันค่ะก็เลยท้องมามี
ท้อง
มีลูกมาอีกสี่ตัว
ว้าว นั่นก็รวมเป็นหกตัวนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ หกใช่ แล้วพอ ค่ะเจ้าแมรี่เองก็อ่าทำหมันไม่ทันอีกเหมือนกันก็อ่าเพิ่มมาอีกสองตัวค่ะ
อ๋อ
มีลูกมาอีกสองตัว
สมมุติเอาแมวจรมาเลี้ยงนะคะ เป็นคู่ตัวผู้ตัวเมียก็แนะนำให้ทำหมันนะคะ ถ้าไม่อยากมีสมาชิกเพิ่มค่ะ เพราะว่าเขาออกลูกเร็วมากๆเลย เอาปล่อยเขาเดินเล่นก็ได้ค่ะเขาอาจจะอารมณ์เสีย
ได้ค่ะ
เขาไม่ได้อยากเดินเล่นนะ แต่เขาขี้บ่นเขาบอกว่า
ใช่ค่ะ
ทำไมอ่ะทำไมไม่ป้อนฉันดีๆอ่ะ นี่แล้วตัวนี้ชื่ออะไรนะคะ
ตัวนี้ชื่ออ่าจากัวค่ะ
จากัวซนมากทำให้นึกถึงเจ้าลูน่าที่อยู่ที่บ้านของเรา เจ๊ก็มีแมวจรเหมือนกันนะคะ
อ๋อค่ะ
น่าจะอายุแบบเด็กกว่านี้หน่อยค่ะ แต่เป็นไงบ้างคะ ลูกแมวจากัวซนไหมคะ
ลูกแมว เขาจะซนตามวัยอะค่ะแต่ว่าเขาจะเป็นแมวขี้อ้อนค่ะลูกค้ามาก็คือแบบอย่างนี้เลยค่ะเข้ามาอ้อนมานอนมานอนตักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น้อ ย ค่ะจ๋า อะไรเนี่ย ฮะทำไมอยู่ดีๆ มาลงล็อก น้องช็อกชิปจากัวแล้วมีอะไรอีกนะคะ
อ่ามีเป็นเจ้าเอ่อเออเกร
เออเกร
พีโอนี่ค่ะแล้วก็เป็นลาเวนเดอร์
เป็นโอ้ยชื่อน่ารักพี่โอนี่ลาเวนเดอร์ก็คือเป็นพี่น้องกันหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะมีสี่ตัวค่ะแล้วอีกตัวนึงก็จะเป็นเจ้าหมูปิ้ง
การเลี้ยงดูน้องแมวทั้งหมดยังไงคะ
อย่างตอนเช้าปล่อยมาปกติเขาอารมณ์ดีเขาก็เขาก็คุยกันนะคะ
ก็คุยกัน
ใช่ เขาก็นั่งคุยกันหน้าอยู่หน้าร้านค่ะปกติเลยค่ะ
คุยกันยังไง หรือว่าก็คือนั่งแล้วก็หันมองหน้ากันปกติหรือเขาออกเสียงด้วย
ใช่ค่ะ เขาก็นั่งเล่นกันแบบเรียกขนให้กันอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ถ้าอารมณ์ดีแต่ถ้าอารมณ์ไม่ดีก็คือ
ใช่ค่ะ ก็ตีกันอย่างที่เห็นเลยค่ะ
ตีกันปกติเลยเดาอารมณ์ไม่ได้จริงๆคือเขาทะเลาะกันก็อย่าไปยุ่งกับเขาปล่อยเขาไป เพราะว่าแมวทะเลาะกันมันน่ากลัวจริงๆ
ค่ะ ใช่ ค่ะ
ในฐานะคนที่เลี้ยงสุนัขมาแล้วมาเจอแมวจรเนี้ยทำ
ค่ะ
ทำให้เรามีความคิดที่เปลี่ยนไปเลยไหมคะกับการเลี้ยงแมว
เปลี่ยนนะคะอย่างตอนแรกๆก็คือมาอย่างอย่างรุ่นแรกมาก็คือรู้สึกรำคาญมากค่ะแมวพูดไม่รู้เรื่อง
อ๋ออ๋ออ๋อ
ใช่มันหงุดหงิดอะค่ะแบบมันไม่เหมือนน้องหมา
ต้องพูดตามตรงว่าแบบคนที่เลี้ยงสุนัขมาก่อนจะไม่เก็ตความแมว
ใช่ ใช่ค่ะไม่
อ่ะแล้วพอไปไปมามาเราเปลี่ยนใจ
ค่ะก็อยู่ดีๆก็ก็อย่างเงี้ยค่ะข้อมาอ้อนก็หลงเขาไปโดยปริยายก็
จาก แบบแทรกซึม
ใช่ค่ะ
สะกดจิตเราโดยไม่รู้ตัว
ใช่ค่ะอยู่ดีๆก็แบบโอ้อย่างนี้เลยค่ะ
เนี่ยอย่างเงี้ยแหละ
ค่ะ
เรายิ่งเราเจอเขาตั้งแต่จิ๋วๆอะเนาะ
ใช่ค่ะ
ก่อนที่เราจะไปชิมสโคนกับชากันนะคะอยากให้คุณอุ้มฝากร้าน Fairy Scone House หน่อยค่ะ
อ่าร้าน Fairy Scone House ของเรานะคะอยู่ที่ Khaoyai ค่ะถนนธนรัตน์กิโลที่สิบสองนะคะสามารถโทรมาจองไว้ก่อนได้เลยค่ะ
ก็คือยินดีต้อนรับ
ใช่ค่ะ
สัตว์เลี้ยงมาที่ร้านได้เลยไม่ว่าจะประเภทไหนก็ตาม
ใช่ค่ะ
โหได้มากินอาหารนะคะมีทั้ง all day brunch นะคะมีสโคนมี โอ้ยมีชาโอ้ยหลายอย่างไปหมดแล้วก็ดื่มด่ำบรรยากาศแบบนี้นะคะสวยมากๆเลยสวนกุหลาบ คือท่านจิมีสวนแบบนี้ก็อยากจะเอากุหลาบที่จิซื้อมายี่สิบกว่าต้นมาลงแบบนี้บ้างน่าจะดีเหมือนกันนะคะแต่ได้แค่ฝันไป
เจนนี่ ได้เวลากินข้าวแล้วลูก นี่
กิน จินนี่มา สุขภาพดีจริงๆนะ
จินนี่ทูน่า White Meat อาหารแมวพรีเมียมจากทูน่าเนื้อขาวล้วน ช่วยบำรุงผิวหนัง สายตา เสริมสร้างสมดุลให้ร่างกาย กินจินนี่ กินอย่างราชา
และตอนนี้นะคะเจนจิก็อยู่ร้านคาเฟ่นะคะที่เป็น Pet Friendly อีกที่หนึ่งนั่นก็คือ Black the Cafe ซึ่งที่นี่นะคะมีพนักงานต้อนรับเป็นสุนัขแบบอีเต้าตัวเล็กๆเล็กๆเล็กมากเลยเดี๋ยวเราไปเจอกับเขาดีกว่าค่ะว่าเขาจะเล็กขนาดไหนค่ะ เล่าถึงสุนัขทั้งสามตัวหน่อย
จุดเริ่มต้นเลยเนี่ยจะชอบหมาพันธุ์ใหญ่เพราะว่าเป็นคนเป็นคนแม่เป็นคนบ้าพลังอยู่แล้ว
อ๋อ เป็นคน active
ชอบออกชอบออกกำลังกายไม่ชอบอยู่นิ่ง
อ่า
คราวนี้น้องหมาอย่างอย่างลาวาดอร์เนี่ย เขาจะทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยเราได้ออกกำลังกายทุกวันเลยพอเขาเล่นปุ๊บก็จะกลายเป็นว่าเจ้าสองคนเนี่ยอ้วนๆปุ๊กๆเล่นด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
เล่นด้วย เขาจะ active ด้วย
ใช่
ชื่ออะไรคะ
ชื่อบัดดี้
วีรกรรมของเขาก็คือจะชวนคุณแม่เล่นทุกวันเลย
ใช่ค่ะแล้วเขาก็จะช่วยขายของ
ช่วยขายของต้อนรับแข
ช่วยต้อนรับลูกค้าอะไรลูกค้ามาอะไรดูจ้องหน้า
ก มีแฟนคลับไหมคะ เพราะว่าเขาคือ
โอ้ยแฟนคลับเยอะมากค่ะ
เพราะว่าเขาแบบ welcome แบบ welcome สวัสดีค่ะ
ทุกทุกวันนี้ลูกค้ามาที่ร้านเนี่ยก็คือมาหาบัดดี้มาหาสุนัขบางทีไม่ได้ว่าเรื่องกาแฟหรอกกาแฟเป็นผลพลอยได้
อืม
เขา <laughs> จะมาหาน้องๆ
มาหาน้องๆล่ะคะ
<laughs> ตัวที่สองก็เป็นอโป
อาโปเป็น English Bulldog
English Bulldog ใช่
มัน ใหญ่มากคุณแม่บอก สี่สิบ กิโลกรัม
ประมาณสี่สิบใช่ค่ะ
เป็นตัวผู้ด้วย
ตัวผู้ค่ะ
ทำไมเราถึงเรียกเลือกเลี้ยง English Bulldog คะแม่
เอ่ออ้วนกลม
สมชื่อ
<laughs> เป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็นลักษณะของ English Bulldog
แม่ไม่ได้ขุนพิเศษใช่ไหมคะ
ไม่ค่ะมื้อเดียวค่ะหนึ่งมื้อ
วันละมื้อ
<laughs>
อ๋อ มันเป็นลักษณะของเขาอยู่แล้ว
เป็นลักษณะของ English Bulldog ใช่ค่ะ
วันละมื้อ แต่แข็งแรงคุณแม่บอกแข็งแรงสุขภาพดีเขามีนิ่สัยยังไงคะ
แข็งแรงมากใช ใช่
เขาค่อนข้างจะเป็นหมาค่อนข้างจะ sweet เนอะ
อ่า ตัวนี้จะเป็นอะไรที่ขี้อ้อนเวลาเวลานั่งบนโซฟาก็จะมานั่งด้วยสมมุติว่าถ้าไม่ให้นั่งก็จะมาร้องอีอาอีอาอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
ที่สุด อืม อืมค่ะ
เพื่อจะขึ้นมานั่งด้วยมานอนตักมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยเจ้าเนี่ยตัวนี้ได้มานี่คือฟาร์มดีกว่าเขามาส่งให้แต่ว่ามาแล้วน้องไม่ไม่แข็งแรงเลยตอนนี้เป็นผิวหนังทั้งตัวรักษามา
อ่า เหมือน
ตั้งแต่ พอมาได้สักเดือนสองสองสามเดือนนะคะน้องก็เริ่มละเริ่มจากจุดเล็กๆจุดเล็กๆแล้วก็ตอนนี้เป็นทั้งตัวไปหาหมอทุกโรงพยาบาล
เริ่ม ค่ะก็ไม่หาย
ไม่หายก็มีแต่ยา
ค่ะ
นี่ก็ตอนนี้ก็เลยใช้แบบใช้ยาทายาพ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็ใส่เสื้อผ้าให้เขาให้เขาไม่ได้สัมผัสกับสิ่งรอบข้างเยอะ
แล้วก็ใส่เสื้อผ้าให้เขา ใช่ค่ะใช่ใช่
วีรกรรมที่ทำให้เราประทับใจมีอะไรบ้าง
ก็จะเป็นบัดดี้เพราะบัดดี้เนี่ยเวลาลูกค้ามาสมมุติมาเยอะๆเต็มร้าน
ค่ะ
เขาก็จะคอยจ้องแล้วก็ลงไป รับลูกค้าแล้วขึ้นมาปั๊บเขาก็จะลงลงไปอีกไปส่งแล้วก็ไปขึ้นแล้วไปไปส่งถึงรถลูกค้าเรียกขึ้นรถอะไรก็ไม่ไปนะคะ
ค่ะ
ก็อะไรอย่างเงี้ยก็โอเคเขาเขาน่ารักมากเขาจะดังมากในเขาใหญ่บัดดี้
ค่ะ บัดดี้หนูดังที่เขาใหญ่ที่สุดเหรอลูกหนูเป็นเซเลบเขาใหญ่เหรอคะ
<laughs> หนูจะดังมาก
ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นต้องได้กินเจอไฮส่ติ๊กนะคะเจอไฮ
นี
Bedtime Stick ค่ะมีส่วนผสมของเทอร์ปีนด้วยนะคะตอนนี้ก็เย็นแล้วนะคะพอน้องทานจะช่วยในเรื่องของ
ค่ะ เจอไฮซิก
relaxing แล้วก็ calming ด้วย
อ๋อค่ะ
ค่ะ
โอเค
มีกลิ่นหอมเทอร์ปีนเป็นกลิ่นอโรมาหอมๆน้องหมาได้ทานแล้วก็จะแบบโอ๊ยหอมจังเลยอยากกินอีกอันอะไรอย่างงี้
เบสไฮเจอ อืม
ที่นี่เป็น pet friendly ใช่ไหมคะสามารถพาสัตว์เลี้ยงมาได้ใช่ไหมคะคุณแม่
ได้ค่ะแต่
แต่ว่าถ้าพามาต้องแจ้งกับทางเคาน์เตอร์ก่อน
ใช่ค่ะใช่ค่ะดีใจอะค่ะพอดีใจปุ๊บก็จะไปจะไปเหมือนกับไปตะกายน้องหมาเขา
เพราะว่า ปะทะ อืม
ไปตะกายแบบดีใจซึ่งซึ่งลูกค้าพอพามาเขากลัว
อ่า
เขาก็อุ้มหนีพอหนีปุ๊บเจ้านี่ก็ตามแล้วก็เกิดการตะกายอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะได้แผลได้อะไรกันมา
ย้ำนะคะถ้าใครพามาที่ร้าน Back the Cafe นะคะแนะนำให้แจ้งทางเคาน์เตอร์ก่อนนะคะคุณจะได้ไม่เกิดการปะทะ
ใช่ค่ะ
ปะทะจากการที่อยากเล่นนะไม่ใช่ว่ารายการนะอยากเล
ใช่ค่ะใช่ใช่อยากเล่นอยากเล่น
่นค่ะ คุณไบร์ทหรือคุณแม่ฝากร้านหน่อยค่ะ
ร้านเปิดตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นค่ะสามารถเข้ามานั่งชิลๆได้ทั้งวันมาแวะมาเยี่ยมน้องหมาก็ได้อย่างเงี้ยค่ะเปิดทุกวันนะคะ
อือฮึ เปิดทุกวันนะคะแวะมาเยี่ยมคุณแม่ก็ได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้หมดเวลาของ Pet Lover by Jerhigh ฝากติดตามทุกช่องทางของ Pet Lover by Jerhigh นะคะไม่ว่าจะเป็น Instagram นะคะ Facebook หรือว่าทาง YouTube ดูทางทีวีไม่ทันก็กด subscribe จะได้ดูย้อนหลังกันค่ะแล้ววันนี้เจนจิคุณแม่แล้วก็คุณไบรท์นะคะขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ